สบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะ มาหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องว่ามันสิมีบ่ มาหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นำมาเบิ่ง มีบ่ หกหกเอาลง เนี่ยเพิ่นพาหา พี่น้องมาหานำกันพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ว่าสิได้จักหลายปานใดพี่น้อง พี่น้องนะ อนุญาตบนป่าก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องมาพี่น้อง ปลาพาดเถอะพี่น้อง พี่น้องหน่อไม้พี่น้อง น้ำมันไก่เนี่ย อ๋อเถอะ ยอดบางใหญ่พี่น้องยอดบางใหญ่ เห็นละ อ่าเถอะสวยๆพี่น้อง สวยๆสวยๆ อีกยอดหนึ่งพี่น้องอีกยอดหนึ่งคนละ อ๋อมีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้อง เนี่ย ว้าวนี่ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปก้อยพี่น้อง เอาหน่อไม้ไป ไปก้อยไปแกงพี่น้องแซ่บๆน้องกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ ว้าว มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องพูดนะ ป้าถึงหักเลย หักเลย อ่าอีกยอดหนึ่งพี่น้อง ป้าเจ้า เป็นยอดใหญ่ๆ โอ้โห ป้า โอ้โห พี่น้องพี่น้อง ป้าดิพี่น้องหักหน่อไม้หาหน่อไม้มาแล้วพี่น้อง
เจ้ากินเบิ่งจักมื้อแล้ว
ได้หลายหลายเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องพูดน่ะ ป้ามีแต่ยอดใหญ่ๆแล้วพี่น้องเนาะมากินแกงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮาก็หากับมาฮอดแบบนี้
ก้อยแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะสุกเนาะ
กินตำบักหุ่งหลายแล้วมันคัน
สุกกินเนาะเผาแล้วก็มา ซับๆๆๆอีกบางบางวันนั้นเพิ่นก็สิบอกว่าก้อยเนาะ แต่บ้านเฮาฮ้องสุกเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ
เออสามร้อย
อ่าทั้งมีแต่ยอดใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งดูฮะ
อืม
อ่าทั้ง แกงฮ้อนอย่างบาทเนาะพี่น้องนะใบยะนางก็มีพี่น้อง
เฮาก็ฮักก็ฮ้อนคือกัน
ใบยะนางก็มีเลย
ยังบ่ได้กินซ้ำ
เนี่ย
เบิ่งสิส่งให้เบิ่ง
พูนนะ ปาดเถอะ
ไป พี่นั่งเรียน ให้พี่นั่งเบิ่งในหน่อไม้นี่
มีแต่ยอดใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เอาสมุนไพร
เนี่ยสาวนางเพิ่นสิมาปอกแกงนะพี่น้อง ได้หลายหลายได้พุ่นน่ะ หลายแห้งเลยพี่น้อง
ไม่ต้องคนไปค่ะ
ปาดเถอะ
โอ้ยยานางก็เอายานางอ่อนนี่มานะ
พุ่นน่ะพี่น้อง นะพี่น้องบอกว่ายะนางกับยะนางอ่อนๆพุ่นน่ะ สำขานี่พี่น้องตัวพวกใหญ่นะ
ตัวมองผิดน้ำฮะเจ้าหาปิดหาปิดมันไหน